Action สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะไปไต่เล่นกันนะ กับน้องรักเราเนี่ยไง ไอ้ดื้อมันชื่อตะวันนะ แต่เราเรียกมันว่าดื้อเพราะมันดื้อ
ตลกชิบหาย
มันดื้อเกินไป มันดื้อเลยเรียกว่าดื้อ แล้วกูก็ตกตายไปหลายรอบเฮียมากมาก
เด็กเค
กูตื่นเบิดหามึงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออกไปยังไงวะ
น้องก็เราก็ชอบเล่นเล่นด้วยกัน ก็บางทีก็ด่ากันนิดหน่อยเถียงกันนิดหน่อยนะ พอเกลียดกันเยอะแหละเพื่อน เพื่อนก็ของข้า <laughs> มันไปไกลแล้วไม่คิดกูคนเดียวนี่สักอ๋อมันตกมาลงมาข้างล่างเหรอ ฮะ มันตกมาข้างล่างเหรอควายเก็บแค่ไหนแต่มันก็ไม่เจ็บไอ้บักเอิญเจ้าแม่บางอ่อน <laughs> ชื่อว่านางเอกละครหัวใจบันสั่นบัดคอนก็เป็นการเธออยู่ในเพอรับพอและกูก็เฮ้ยเกือบตาย
ละเคน มันสันมันเคน ดูดูดู เออตะเคน กูถึงด่านสีแดงแล้ว
มึงก็ไม่คิดจะรอกูบักควาย
เออแล้วก็ให้มารอกูนะอีก
ขอให้มึงตกตาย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 ตาย กูบอกแล้ว ขอให้มึงตกตายขอให้มึงตกตายขอให้มึง ตก ตายตัวตายหลด ขอให้มึงตกตายเย้ เย้ให้กูชนะให้กูชนะ ตายตายขอตัวหน้าบัวล้อใหญ่เลยอ่ะ ไม่เล่นกับตัวนั้นหรอก ไอ้ควายหามึง อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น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 เอ้าเอ้าบอกตอนเต้นแล้วทาเขาแล้วเอ้าเดี๋ยวเราจะไปดูมันเต้นกันนะว้ายหาแม่มึงเอ้ยตายแม่ ทำไมกูมันยากชิบหายจังวะ บอกตอนนี้มันคือง่ายแท้บัดกูมันคือ
ไปละ
ยากสัส ชั่วบ้านกูใส่ไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงปฏิสูชั่ว เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน ทุกคนกูติด6 คน ใส่ยังไงให้ติดบ้ากตะวันเฮ็ดไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงโง่
เฮ็ดยังไง เอ้า
คือจะมาทางซ้าย
ใครไปทางซ้ายบ่เป็น เอ้าได้แล้ว มึงอยู่ไส
เนี่ย กูกันอยู่เนี่ย
กูเห็นมึงแล้วกูก็จะไปถึงมึงแล้วหาแม่
โอ้
ในรอบต่อไปนะทุกคน มึงตาย ตาย รู้สึกมึงตาย กูรู้สึกมึงตาย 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 กูรู้สึกมึงตา
ไอ้เหี้ย
ย สมหนาควายหาเม
เอ้ยเรื่องเหรอ อีเวนอีลูกเหี้ย
กูได้ซื้อเฮียไว้ กูไม่ได้ซื้อลูกเวนด้วย ลูกเมียหามึงเฮ้ยเกือบตก
อ่ะเออว่าแล้วฮะ
นั่นนั่นนั่นเอามาเต้นมาเต้นท่าเดียวกันอะชั่ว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 ลงมาเต้นน้ำกันไหม ลงมา ลงมา ชั่ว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 ลงมาบอก ตะวัน ชั่ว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 เบ็ดเบ็ดอันนี้เบ็ดแล้วมึงต้อง
ไม่ก็มา
เนี่ยมาเต้นน้ำกันกันมามามาก่อนไปก่อนไปมาหาเยอะยังมาหาเยอะ
เนี่ย
ยังมาหาบอกไว้เออแล้วก็มาเต้นเต้นท่านี่เนี่ยเห็นอันนี้ป่ะตัวอีตัวเนี้ย นี่ ชั่ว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 หันหน้ามาทางกันเดียวกันเนี่ยบอกไว้
อ่ะชัวชัวชัว
ชั่วชั่วชั่ว ชั่วชั่วชั่วมาเต้นเต้นเต้น
ไปละ ไปละ
เอามันเริ่มเกมเลยติวะ
เดี๋ยวแล้วสัตว์
เต้นหลายจังวะเด็ก เอาก็จะยาวยาวยาวคลิปยาวยาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นฮายัง
อะเบ้
แม่กูเยอะ
เจ๊ละอะเบ้
ฮา
อะเบ้อะบ้า
มันน่ารักมากเลยนะ
เจ๊หมา
ร้อง เจมา
เจ๊ขี้
เกือบ ตายกู
ไอ้ไม้ดูเวงกัน ตายซะ
โอ้ทุกคน test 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 จบ จบเดี๋ยว บ๊ายบาย